เชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อเป็นการสมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งเมื่อ กล่องเพลิงพระราชทานมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้น ก็จะมีการอ่านหมายรับสั่งสุกัญญาไหมดีนะครับและต่อด้วยการอ่านประวัติ ท่านอาจารย์สมพรไหมดีโดยท่านอาจารย์อรพินไหมดีนะครับก็ขอนำเรียนต่อพี่น้อง
ที่จัดเตรียมเอาไว้ จากนั้นผู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทาน จะทำการ ไหว้กล่องเพลิงพระราชทานหนึ่งครั้ง และ จะมายืนหน้าศพผู้วายชน จะทำความเคารพศพด้วยการคำนับ ผมจะให้สัญญาณ ผู้รับผู้ตั้งแถวรอรับกล่องเพลิงพระราชทาน คำนับพร้อมกับผู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทาน ด้วยสัญญาณคำว่าอึ๊บนะครับผมขอให้สัญญาณคำว่าอึ๊บ
บัดนี้คณะเจ้าหน้าที่อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทาน ได้อัญเชิญ กล่องเพลิงพระราชทานถึงบริเวณพิธีขอทุกท่านอยู่ในอาการสงบ
อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวังดังนี้ หมายรับสั่งที่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง